สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับควาญรักเช่นเคยนะครับผม วันนี้ควาญรักก็เดินทางมาช่วยงานนะครับ โครงการ ไถ่โคกระบือนะครับผมวันนี้ก็ มาปรับสถานที่ครับมาปรับสถานที่ช่วย เท่าแก่ท่าทรายนะครับที่เขาจะ มีงาน โครงการนะครับ นี่ก็มาเจอ สาวสวยนะครับ วันนี้ นี่นะครับ น้องพรทิพย์ครับ น้องพรทิพย์ นี่ก็เป็น หญ้าปนข้าวนะครับผม หญ้าปนข้าวที่ควานเขี้ยวนะครับได้ไปตัดมาให้ น้องพรทิพย์นะครับผม นี่ครับ ช้างเล็กนะครับจะชอบมากนะครับ หญ้าแบบนี้นะครับ นี่สวยมากนะครับ นี่ก็ข้างบนๆก็โดนแดดไปแล้วนะครับ ก็จะเหี่ยวๆหน่อยแต่ข้างล่างยังสดนะครับ เดี๋ยวไปหาสาวสวยเลยครับวันนี้ควานเขี้ยวก็ได้มาหาน้องพรทิพย์แล้วนะครับได้เอาน้องพรทิพย์กินน้ำ ดูนะครับ จะพา FC ทุกท่านมาดูว่าอาการน้องพรทิพย์เมื่อไม่มีควานนะครับ น้องพรทิพย์นะครับนี่ ครับการใส่โซ่การผูกโซ่การใส่ปลอกนะครับก็ไม่ใช่เป็นการทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับ FC ทุกท่าน นะครับเป็นการเซฟช้างนะครับ เพื่อไม่ให้ช้างหลุด หรือขาดนะครับ ไปทำร้ายข้าวของหรือไปกินสิ่งของการเกษตรเขานะครับผม อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับผม เพราะว่ามีรถแบ็คโฮมาปรับพื้นที่อยู่ใกล้ๆนี่นะครับ ไปยังพี่
เดี๋ยวใส่ไปจม ดอนน้ำจังหน่อย
นี่ครับ ดูช้างไม่มีควานก็ สังเกตดูนะครับปฏิกิริยาของเขา เมื่อเช้าผมก็ได้เจอควานเขี้ยวแล้วนะครับก็ได้ขออนุญาตควานเขี้ยว ขอถ่ายแล้วนะครับแกก็บอกว่า เอาเลยตามสบายเลยครับ เราก็ได้มาถ่ายให้ FC ได้ดูนะครับผม สาวสวยของเราก็ นานแล้วนะครับที่ไม่ได้เจออยู่ในช่องนะครับ ควานรักก็ไม่ค่อยมีเวลาจะมา ถ่ายให้ FC ได้ดูนะครับผม หันหลังมานะครับ นี่หันหลังมาแล้วครับ ควานเชี่ยวก็ได้นำพรทิพย์นะครับ มาผูกติดน้ำไว้นะครับ เพื่อ ให้เขาได้ เล่นน้ำได้กินน้ำเต็มที่นะครับ ตอนกลางวันอากาศร้อนนะครับผม นี่ ทำอะไรน้องพรทิพย์ สาวน้อยร้อยท่านะครับ ดูนะครับ ปิ้ว <laughs> นี่นะครับ เขาจะเล่นหรือเขาจะ หยอกควาญรักนะครับโชว์ด้วยนะครับ โชว์ขนายเล็กๆของเขานะครับ ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับ นานๆได้เจอสาวพรทิพย์ สังเกตดูเนื้อดูตัวของพรทิพย์นะครับ จะดำนะครับ จะสวยนะครับ เพราะว่า ช้างได้เล่นน้ำประจำนะครับ ได้เล่นน้ำบ่อยนะครับผม ก็จะ เนื้อตัวจะชุ่มชื่นนะครับ นี่ครับ ยืนเล่นหมุนไปหมุนมานะครับ ช้างของเรานะครับ ก็ การให้หญ้าให้อาหารนะครับ เราก็ให้เป็นเวลานะครับผม ถ้าเราให้เยอะ ช้างเราก็ กินไม่หมดนะครับ ก็ เสียดายหญ้านะครับ เราต้องให้เขากินแบบ กินหมดก่อนแล้วก็ให้เรื่อยๆนะครับ ยังจะเล่นกล้องนะครับ สังเกตดูนี่หมุนแล้วครับ นานๆได้เจอกล้องครับ ดูสายตาเขานะครับ ก็ช้างเด็กนะครับ ก็จะมีหยอกล้อคนอื่นที่ เข้ามาหา ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่ควานเขานะครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับ รอบสองครับ ปู้ นะครับ สมฉายาของเขาแล้วครับ สาวสวยร้อยท่า นี่ครับ เอาแล้วพรทิพย์เล่นแล้ว เดี๋ยวจะพา FC ดูปฏิกิริยาของน้องพรทิพย์นะครับ เมื่อได้เจอควานรักนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ สงสัยจะหิวนะครับเดี๋ยวจะเอา หญ้านะครับให้พรทิพย์สักหน่อยนะครับเพื่อให้เขาได้กินนะครับ นี่นะครับ นี่ครับถ้ามีหญ้าแล้วเขาก็จะไม่สนใจอย่างอื่นนะครับผม กินหญ้า ชอบมากนะครับหญ้าแบบนี้ เดี๋ยวจะเอาให้เขาอีกครับ เป็นหญ้าปนข้าวนะครับ นี่นะครับ ควานช้างก็ถึงเวลาตอนเย็นๆอย่างนี้ก็ต้องเตรียมอาหารไว้ให้ช้างนะครับ ให้เขาได้กินเต็มที่นะครับผม วันนี้พรทิพย์ก็อิ่มมากนะครับ อิ่มมากๆเลยครับวันนี้ สังเกตดูท้องดูเนื้อดูตัวของพรทิพย์ก็ อิ่มนะครับถือว่าอิ่ม พรทิพย์นี่ก็อายุก็จะประมาณไล่ๆกันกับ พายบุญส่งนะครับ แต่พรทิพย์เป็นช้างพังบุญส่งก็เป็นช้างพายนะครับ ดูแล้วก็เปรียบเทียบใส่กันแล้วก็ พรทิพย์น่าจะสูงกว่าบุญส่ง นิดนึงนะครับ กินอย่างอร่อยอร่อยแล้วครับ ถ้าช้างได้กินหญ้าแบบนี้เขาก็จะ ไม่ค่อยเล่นนะครับไม่ค่อยหยอกคนอื่นเท่าไหร่นะครับผม ก็จะห่วงหญ้าห่วงกินกว่านะครับ เป็นช้างสาวสวยของบ้านท่าลาดอีกเชือกแล้วครับ น้องพรทิพย์ ครับก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับฝากเข้าไปกด Subscribe นะครับผม กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปดีๆนะครับ สวัสดีครับ